สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ งานโคกหนองนาเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ มาเก็บคลองใส่ไก่ครับวันนี้ หลังจากมาขุดบ่อไว้ครับนี่ครับผลงานบ่อ ขุดบ่อเวียงดินขึ้นมาไว้ ทำ บ้านเฮ็ดบ้านสวน นี่ครับบ่อลึก3 เมตร ต่อไปก็คือนั่นครับ ทำคลองใส่ไก่ครับรอบนาครับรอบพื้นที่นา3 ไร่ ตกลงราคากันได้แล้วครับ แบบก็ได้แล้ว นี่ครับพามาเบิ่งพื้นที่ก่อน เจ้าของเพิ่นก็วางระบบน้ำไปเรียบร้อยครับ เอาน้ำโขงครับนี่เดี๋ยวน้ำโขงจะมาบริเวณนี้ครับเอาน้ำโขงเข้ามาแล้วก็ใส่ท่อ เอาลงสาให้เต็มครับ เต็มระดับพื้นนาครับนี่เป็นระดับพื้นนา เพิ่นเอาดินจากนี่แหละครับนี่ขึ้นไปเฮ็ดโคกมองนะครับ เฮ็ดโคก มองรถจอดนะครับ แล้วก็เฮ็ดถนนรอบครับถนนทางเข้า เพื่อจะได้เข้ามานา แล้วที่นี่ ว่าเปลี่ยนแผนอีก จะเฮ็ดถนนรอบนาเลยครับขุดคลอง ปลูกข้าวน้ำหอมมาท่านครับ อยากได้ก็จัดให้ครับ อยากได้ก็จัดให้ คนขับว่าอยากได้ก็จัดให้เลย นี่ครับ เศร้าๆอยู่ครับ วอร์มรถก่อนว่าสันเพิ่นว่า บรรยากาศตอน 7:50 ครับนี่ 7 โมงเช้าครับ ครับ ทำถนนกว้าง3 เมตรครับ ถนนรอบนาเพิ่น นี่ครับ ถ่ายพื้นที่เพิ่นทุกคน ช่วงนี้ก็ฝนลงแล้วครับพี่น้อง ทำงานหารับงานขุดสา ขุดคลองไปก่อน มีงานเนี่ยก็รับไปก่อน นี่ครับคนขับกำลัง จะเดินเอาแนว เดี๋ยวมันจะเดินเอาแนวก่อน เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนทำเสร็จมาให้เบิ่งครับ ถ้าติดตามครับว่าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวโชเฟอร์เขาก็จะเดินเอาแนวซะก่อน จะเติมน้ำหลายวะ นี่ครับ เอาแท็กรถครับ ริมนั่นพอดีป่ะน่ะ ฮะ จับดู
ใน
2 เมตรพอดีตัวน่ะ
นอกกับใน
เออ
50 แล้วไปเลยแล้ว
ฮะ
2 เมตร 45
เจ้าอยู่ตักริมไหน
นอกแล้วครับ เอา นอกขูดปาก ขูดมาหาริมใน ในครับนอก ร้านถึงจะลง
เอาพอดีแท็กกันวะ พอดีแท็ก เออ พอดีเลยกะ กับเพื่อเพิ่นแง่ก็ได้ 20 เซน 30 เซนบ่เป็นหยังดอก เออ บ่ คันเอาตักริมนี่มันสิ 2 เมตร 50 มันสิเกิน ใหญ่โพด บ่ คันเอาตักเอาริมนี่ก็ได้นี่ เพราะว่าจากว่าเขาซิดขึ้นมาเกิน 2 เมตรอยู่แล้ว มันเลย 2 เมตรพอดี มันจะได้เล็งง่ายๆเนี่ย เวลาเขาจิกก็จิกเอาริมแท็กเจ้านี่ ย่างเอาแนวซะก่อน ย่างเอาแนวไปเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วค่อยขุด เออ เดินแนวก็พอดี เดินแนวแล้วก็ เดินแนวแล้วค่อยขุดเลยนี่ ย่างเล็งไปเป็นช่องเป็นช่องซะก่อน ย่างไปตามโค้งซะก่อนเด้อ สรุปแล้วใส่ไม้บ่นี่ บ่ใส่แล้ว มันวัดพอดีเด้ แต่ว่าเอาไว้ก็เนาะ เอาไว้วัดข้างนั้นเนาะ เอาไว้วัดข้างนั้น สิค้านดึงตลับเมตรไว้หยังดอก เดี๋ยวไปนำหา 200 เมตรที่เจ้าขีดไว้ก่อน 205 เมตรแม่นบ่ อยู่วางหลักแดงๆ พุ้นละ เดี๋ยวค่อยไปนำขีดไว้ให้ โอเคครับ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างยังไงแล้วจะอัพลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ